สวัสดีครับ เก่ง Travel ในคลิปนี้จะพาคุณไปเยี่ยมชมสวนที่อุเอโนะในช่วงซากุระบาน ผู้คนมาดื่มกินรื่นรมชมดอกไม้มากมาย ไปดูพิพิธภัณฑ์ต่างๆ จะพาไปต่อที่วัดเซนโซจิหรือวัดอาซากุสะ ที่คนไทยทุกคนจะต้องไปเยือนเมื่อมาถึงญี่ปุ่น ตามผมมากับเก่ง Travel เก่งเที่ยวเที่ยวกับเก่งตามมาสิครับ ประติมากรรมของไซโงะทากาโมริ จูงสุนัขเป็นประติมากรรมที่เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเมื่อคุณเข้ามาถึงสวนอุเอโนะครับ เขาสันนิษฐานว่าซามูไรท่านนี้เป็นซามูไรที่แท้จริงคนสุดท้ายของประเทศในช่วงต่อระหว่างเอโดะและเมจิครับ สวนอุเอโนะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ในมหานครโตเกียว แต่เดิมเป็นที่ตั้งของวัด คังเอจิของโชกุนตระกูลโทกุงาวะ แล้วก็สร้างปราสาทเอโดะไว้ หลังจากนั้นก็มีการโจมตีจนปราสาทถูกทำลาย ต่อมาได้เป็นที่ดินของพระจักรพรรดินะครับ ในสมัยจักรพรรดิไทโซ เมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1924 ก็ได้ให้สวนอุเอโนะ ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ ชื่อว่าอุเอโนะออนชิโกเอ็ง หรือสวนอุเอโนะของขวัญจักรพรรดิครับ ที่คุณเห็นนี้ก็คือวัดคิโยมิสึแคนนอน เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสวนอุเอโนะเมื่อปีคริสตศักราช 1631 ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับวัดคิโยมิสึที่เกียวโตนะครับ ก็ที่บอกว่าแคนนอนก็คือมีเจ้าแม่กวนอิมที่ชื่อว่าโคโซดาเตะ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการขอบุตร ใครต้องการขอบุตรก็มาที่นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีผู้คนนั่งกินดื่มมากมายในช่วงซากุระบานเป็นวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่มาถึง2ครั้งแล้วก็ยังเห็นบรรยากาศอย่างนี้อยู่ครับ หลังจากนั้นผมก็เดินไปต่อที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะตะวันตกแห่งชาติ นี่เป็นผลงานประติมากรรมที่จัดแสดงภายนอกของโรแดงศิลปินเอกในยุคอิมเพรสชันนิสต์นะครับ มีผลงานศิลปะชิ้นสำคัญสำคัญหลายรูปทีเดียว ถ่ายภาพหรือมีเวลาเข้าไปชมด้านในก็ได้นะครับ อันนี้ที่เห็นก็เป็นประติมากรรมภาพ ประตูนรกครับ Modern Art Museum ที่อุเอโนะครับ ด้านหน้ามีประติมากรรมของโรแดง ด้านในมีศิลปวัตถุมากมาย ลองตามเข้ามาชมกันนะครับ
เดินต่อมาอีกหน่อยก็จะถึงพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ คุณจะเห็นปลาวาฬแล้วก็ต้นซากุระต้นนี้บานอยู่คู่กันในช่วงซากุระบานครับ
วิทยาศาสตร์แล้วก็ทางธรรมชาตินะครับต่างๆมากมายเป็นการค้นพบของมนุษย์ที่สะสมไว้เพื่อการเรียนรู้ของชาวญี่ปุ่นครับ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่โตเกียวนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่กล่าวถึงประวัติศาสตร์มีการสะสมศิลปวัตถุมากมายนะครับ มีอาคารทั้งรูปทรงญี่ปุ่นแล้วก็รูปทรงที่เป็นยุโรปทันสมัย ภายในมีการจัดแสดงศิลปวัตถุมากมายนะ
เดินต่อมากันอีกสักนิดก็จะถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่โตเกียวนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงประวัติศาสตร์ต่างๆ แล้วก็ทั้งประวัติศาสตร์โลกด้วย มีศิลปวัตถุครบทีเดียวเคยเข้าไปนะครับ มีมุมให้เด็กเล่นกิจกรรมต่างๆด้วยครับหลังจากนั้นเราเดินผ่านผู้คนแล้วก็สวนที่สวยงามนะครับ เพื่อไปลงรถไฟเมโทรสายกินซ่าไปที่วัดเซนโซจิหรือวัดอาซากุสะ ใครที่ถือบัตร JR อย่างผมนะครับ จุดนี้อย่างไรก็ต้องใช้เมโทรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจุดที่เข้าถึงวัดอาซากุสะได้สะดวกที่สุด เมื่อเข้ามาถึงวัดเซนโซจินะครับ คุณจะเห็นประตูขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคามินาริ ซึ่งแปลว่าอัศนีก็คือสายฟ้านะครับ ประตูนี้จะมีโคมแดงขนาดใหญ่ยาวถึง 5 เมตรเลยนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการสักการะเทพเจ้า ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนมาถึงก็จะมาถ่ายภาพครับ เดินเข้ามาก็จะเห็นร้านค้าย่านนากามิเซะทอดตัวยาวอยู่ ก็มีร้านค้ามากกว่า 90 ร้าน ถนนยาว 250 เมตรนะครับ ไปจนถึงประตูโฮโซของวัด นี่ก็เป็นการกวักควันธูปเข้าสู่ตัวเพื่อขอพรแล้วก็ให้สิ่งต่างๆนั้นสำเร็จรุ่งเรืองตามที่ตั้งใจไว้ครับ ภายในวัดแห่งนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์คันนอนหรือเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปสักการะ ตามผู้คนเขามากมายสวยงาม แล้วก็จะเห็นที่เป็นเจดีย์5ชั้น นี่ก็คือสิ่งสวยงามอีกอย่างหนึ่งของวัดแห่งนี้ครับ มองไกลออกไปคุณก็จะเห็น หอคอยที่เรียกว่าโตเกียวสกายทรีนะครับ อยู่บริเวณย่านนี้ และเมื่อมาถึงวัดนี้แล้วสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือสวนแบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ เป็นวิถีวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นโดยแท้จริงนะครับ ในวันที่มานี้ก็มี ร้านรวงมาออกร้านในช่วงฤดูซากุระบาน ก็ยังสวยอยู่ในบริเวณสวน แล้วก็ยังเป็นจุดที่สงบร่มเย็นอยู่ครับ ที่สวนอุเอโนะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงภายนอกให้ผู้คนได้เข้าชมนะครับ ซึ่งสามารถไปถ่ายรูปชื่นชมงานศิลปะได้ โดยเฉพาะผลงานของโรแดงอย่าพลาดนะครับ และอย่าลืมเวลาคุณจะไป ซื้อของที่ระลึกที่อาซากุสะ หรือวัดเซนโซจิเป็นวัดหนึ่งที่มีของที่ระลึกมากมาย ในคลิปหน้าผมกลับไปสู่โอซาก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ผมพาคุณไป เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในโอซาก้าอีกเล็กน้อยก่อนวันกลับ ตามผมมาเก่ง Travel เก่งเที่ยวเที่ยวกับเก่ง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ